สวัสดีครับเพื่อนๆ มาเจอกับผมอีกแล้วครับแม่นนน้อย Channel นะครับ รายการ HealthyDesignbyNon วันนี้ผมบอกเลยผมจะพาเพื่อนๆมานั่งร้านน้ำชา นี่เลยคาร์เนชั่นถามก็เป็นสปอนเซอร์ผมไหมไม่ใช่แน่นอน <laughs> ฟินเลยครับเพื่อนๆ โอ้โหแม่เพื่อนๆครับ ผมกินน้ำชาอยู่ดีๆนะ แต่พอดีเลยมันมาได้ควันบุหรี่สูด <coughs> เมื่อกี้ควันบุหรี่มันผ่านมาแล้วก็แบบสูดเข้าไปเต็มๆเลย แล้วก็รู้สึกมีอาการไอ โอ้โห รู้สึกมันไม่ดีนะเพื่อนๆนะ พอแบบนี้ปุ๊บเนี่ยผมมานั่งร้านน้ำชาบ่อยนะผมเป็นคนชอบนั่งร้านน้ำชาบ่อย นี่ดินให้ดูเลย <laughs> แล้วก็ ถามว่าถ้าเราไปที่ไหนไปนั่งร้านที่ไหนหรือว่าไม่ใช่แค่ร้านน้ำชานะเราไปที่อื่นเหมือนกัน ซึ่งมันเป็นที่สาธารณะมีคนสูบบุหรี่อ่ะ แล้วเราได้รับควันบุหรี่ไปอ่ะเราไม่สูบนะแต่เราไปยืนใกล้เขาอ่ะ เราได้รับควันบุหรี่ไปเนี่ยแล้ว มันจะเกิดอะไรบ้างวะเพื่อนๆสงสัยเหมือนผมไหม ว่ามันถ้าเราได้รับควันบุหรี่ไป มันจะเหมือนกับคนที่สูบไหมหรือว่ามันมีความอันตรายมากน้อยแค่ไหนอ่ะ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปไขข้อข้องใจตรงนี้ดีกว่าเราจะไปเจอกับ บม.หรือว่าหมอนะครับโอเคไปครับเพื่อนๆเจอกันเลย
ผมนายแพทย์มัสลันตาเระนะครับหรือว่าบอมอกีตอนะครับ ควันบุหรี่เนี่ยถ้ามันเข้ามาอยู่ในร่างกายเราเนี่ยสิ่งแรกที่มันจะไปทำให้เกิดการระคายเคืองนะครับก็คือการระคายเคืองที่บริเวณทางเดินหายใจของเรานะครับก็คือทำให้ปอดและทางเดินหายใจของเรามันอักเสบนะครับพอนานๆเข้ามันก็จะบวมมีเสมหะอะไรขึ้นมาทำให้เกิดการอุดตันขึ้นมาได้นะเป็นสารอันตรายทั้งนั้นที่มันอยู่ในบุหรี่นะครับข้างในมีแอลกอฮอล์เลยนะเป็นเมทานอลนะครับเอทานอลมันกินได้แต่เมทานอลมันกินไม่ได้นะแต่เมทานอลถ้าเรากินเข้าไปนี่ตาบอดได้เลยแต่ในบุหรี่มันมีนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสารเคมีพวกต่างๆพวกนี้มันก็ทำให้เกิดผลอันตรายต่อร่างกายเราต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นของกระเพาะลำไส้เองแล้วก็ทางด้านของสมอง ในช่วงเบื้องต้นถ้าคนที่ไม่เคยสูบได้สูบเป็นครั้งแรกๆจะมีอาการระคายเคืองทางเดินหายใจนะครับมีอาการไอมีอาการมีน้ำมูกไหลนะครับแล้วก็คนแพ้บุหรี่แล้วรับควันบุหรี่เข้ามาเนี่ยก็อาจถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยทีเดียวบุหรี่เนี่ยถ้าเอาเข้าจริงๆมันทำให้เกิดหลายโรคมากนะฮะเพราะ มันเปรียบเสมือนขยะในร่างกายของเรานะครับทำให้เกิดโรคถุงลมโป่งพองหรือว่า COPD นะครับพวกนี้มันทำให้เกิด การอุดกั้นของทางเดินหายใจทำให้เกิดเราเป็นโรคหอบได้นะครับประการต่อไปที่ทำคือสารเคมีเนี่ยมันไปกระตุ้นมันเป็นสารก่อมะเร็งนะครับมันก็ไปกระตุ้นให้เกิดมะเร็งในที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นปากหรือทางเดินหายใจของเราไม่ว่าจะเป็นปอดหลอดลมหลอดอาหารกระเพาะอาหาร โอ้ยมะเร็งเกือบทุกตัว เต้านมนะครับบริเวณช่องปากอะไรต่างๆโพรงจมูกก็ทำให้เกิดมะเร็งได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นนะโรคในบุหรี่นี่เยอะมากนะครับโดยส่วนใหญ่คนที่เสียชีวิตโดยเฉพาะผู้ชายในแถวบ้านเราเนี่ยเกิดจากปัญหาบุหรี่ทราบเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับ 50% ของคนอายุน้อยในบ้านเรานะครับ มีการเสียชีวิตอันเนื่องมาจากบุหรี่เยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องระวังนะครับเรื่องบุหรี่ถ้าเลิกได้ก็ขอให้เลิกนะครับ บางคนไม่รู้ว่าบุหรี่มือสองมือสามคืออะไรใช่ไหมครับบุหรี่มือหนึ่งโอเคมือหนึ่งคือคนที่สูบ คนที่สูบก็คือมือหนึ่งมือสองก็คือไอ้คนตอนที่กำลังสูบเนี่ยคนที่อยู่รอบข้างอยู่บริเวณนั้นอยู่ในอาคารเดียวกันอยู่ในบริเวณเดียวกันอยู่ทานข้าวอยู่ในโต๊ะอยู่บนโต๊ะเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าอยู่ในวงล้อมการคุยด้วยกันเนี่ยอยู่ในหมู่ด้วยกันเนี่ยอันเนี้ยคือมือสองมือสามคืออะไรมือสามคือสูบบุหรี่เสร็จแล้วนะครับไอ้ควันบุหรี่มันก็จะลอยฟุ้งอยู่ในอากาศแล้วมันก็ตกอยู่ตามพื้นตามโต๊ะตามเก้าอี้ตามผ้าม่านอะไรต่างๆนะครับไอ้คนที่มาแตะก็สูบสารเคมีที่มันตกค้างอยู่ตามสถานที่ต่างๆสูบเข้าไปนี่คือบุหรี่มือสามนะครับบุหรี่มือหนึ่งโอเคผมได้กล่าวไปแล้วเมื่อกี้โทษของมันบุหรี่มือสองแทบจะไม่ได้ต่างกันเลยเพราะมันคือควันนั่นเดียวกันนะครับส่วนมือสามเนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดในเด็กกับคนแก่ๆมากๆเด็กบ้านเราเห็นไหมครับเด็กบ้านเราใน3จังหวัดบ้านเราเนี่ย มีจำนวนมากเลยที่เป็นโรคหอบแล้วสาเหตุหลักๆคือคนในบ้านสูบบุหรี่นะครับเด็กบ้านเราเนี่ยมักจะไม่ค่อยโตแล้วก็ชอบเป็นโรคนะครับ นั่นเป็นสาเหตุว่าทำไมเด็กบ้านเราถึงมีสติปัญญาที่ด้อยกว่าคนที่อื่นแล้วก็มีรูปร่างที่ ตัวเล็กกว่าที่อื่นเพราะตอนสมัยเล็กๆเนี่ยเป็นโรคอยู่ตลอดเวลาขี้โรคโตอยู่ในโรงพยาบาลเพราะอะไรครับหอบอยู่ตลอดหอบปัจจัยคือจากอะไรครับนั่นแหละครับคนในบ้านสูบบุหรี่เมื่อคนในบ้านสูบบุหรี่ควันบุหรี่มันก็จะลอยมาตกตามบริเวณเสื้อนะครับเสื้อบนแคร่บนโต๊ะ ผ้าม่านอะไรต่างๆเด็กก็ไปเล่นแต่แถวนั้นพอเด็กไปแถวนั้นก็สูบเข้าไปพอเด็กสูบเข้าไปก็จะเป็นโรคหอบพอเด็กเป็นโรคหอบเด็กก็จะขี้โรคพอขี้โรคก็การเจริญเติบโตก็ผิดปกติพัฒนาการก็ผิดปกติโภชนาการต่างก็ผิดปกติทำให้เด็กไม่สมประกอบนะครับสติปัญญาไม่ฉลาดหลักแหลมเหมือน บ้านที่ไม่สูบบุหรี่นะครับนี่คือบุหรี่มือสองมือสามส่วนในผู้สูงอายุก็จะทำให้เกิดโรคหอบโดยเฉพาะภรรยาที่อยู่ที่บ้านหรือว่าคนแก่ที่อยู่ในบ้านแล้วป่วยง่ายก็จะทำให้เกิดโรคของทางเดินหายใจของ คนที่อยู่ในบ้านโดยเฉพาะคนเฒ่าคนแก่นะครับเขาไม่ได้สูบแต่คนรอบข้างสูบเขาก็ได้รับผลไปด้วยนี่คือต้องระวังอันนะครับ ในศาสนาอิสลามของเราเวลาเราจะกินเนี่ยเราต้องดู3ประการ 1. ต้องฮาลาล 2. ต้องมีประโยชน์ 3. ต้องไม่ฟุ่มเฟือยหรือกินมากเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นนะ3อย่างนี้เรามาดูในบุหรี่กันบุหรี่ตอยยีบันไหมอันนี้ไม่มี อันนี้ไม่มีเลยไม่เหมือนสุรานะเหล้าเนี่ย เหล้าหรือสุราเนี่ยของมึนเมาแอลกอฮอล์เนี่ยมันมีประโยชน์นะเอาไว้ล้างแผล นะครับเอาไว้ล้างแผลได้นะครับถ้ากินวันละนิดละหน่อยป้องกันการเกิด โรคหัวใจได้ นะครับถ้าต้องกินวันละนิดนะไม่ใช่กินทีละขวด2ขวดอย่างนั้นกินจนเมาไม่ใช่ต้องกินทีละนิดมีผลวิจัยว่าป้องกันการเกิดโรคหัวใจป้องกันการเกิดหลอดเลือดหัวใจตีบตันได้ เนี่ย มีประโยชน์ขณะมีประโยชน์ขนาดนั้นในอัลกุรอานก็มีบอกว่าในเหล้ามันมีประโยชน์แต่ภัยอันตรายมันมากกว่าเพราะฉะนั้นฮารอม แต่ในบุหรี่ตั้งแต่ผมเรียนมามันยังไม่มีประโยชน์ผมยังหาประโยชน์มันไม่เจอเลย นะครับบุหรี่ไม่มีประโยชน์อะไรเพราะฉะนั้นตอยยีบานไม่มี ถามว่าฟุ่มเฟือยไหมบุหรี่ฟุ่มเฟือยฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย2ใน3ข้อมันบุหรี่มันไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมฝากไว้นะครับในเรื่องของการสูบบุหรี่เนี่ยถ้าเลิกได้ก็เลิกนะครับถ้าเลิกไม่ได้ก็ หา นะครับช่องทางที่จะเลิกให้ได้นะครับส่วนคนที่ ยังไม่เคยสูบบุหรี่ก็อย่าไปลองมันนะครับมันไม่เท่หรอกนะครับมันทำให้เราเกิดโรคนะครับคนที่ไม่สูบบุหรี่หายากและผู้หญิงชอบด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเลิกและก็ห่างไกลจากบุหรี่ซะนะครับวันนี้ขอบคุณครับ
หลังจากที่รู้คำตอบแล้วนะ โอ้โหแบบขนลุกเลยขนลุกแต่ตอนนี้ยังนอนอยู่บอกตรงว่ารู้แล้วโอ้โห น่ากลัวจริงๆเลยว่ามันแบบเฮ้ยมีโรคเยอะ แล้วแบบควันบุหรี่เนี่ยหุยมันทำร้ายได้ทุกอย่างเลยนะครับบอกเลยต้องขอบคุณบม.กิตอมากๆเลยที่แบบมาไขข้อข้องใจเกี่ยวกับข้อมูลเรื่องของ โรคภัยของบุหรี่ควันบุหรี่บุหรี่มือสองบุหรี่มือสามใช่ก็คุณข้อมูลนะครับนะครับเพื่อนๆก็สามารถไปติดตามได้นะครับใน Facebook ชื่อ บม.กีตอหรือว่า IRON MASU ด้วยนะครับใน YouTube นะครับผมโอเควันนี้ผมบอกได้คำเดียวเลยว่าคุ้มมากๆกระจ่างจริงๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเฮ้ยความรู้ใหม่สำหรับผมเหมือนกันนะเรื่องเกี่ยวกับควันบุหรี่เนี่ยแล้วก็มีควันบุหรี่มือสองมือสามต้องขอบคุณนะครับ ชายเย็นชายเย็นนี่ขอบคุณนี่พนักงานเสิร์ฟเลย โมกาเซ่ น้ำร้อนน้ำร้อนน้ำร้อน น้ำร้อนเดี๋ยวนะ <laughs> โอเคโอเคจัดเลยจัดเลยนะครับบอกเลยเมื่อกี้เราต้องขอบคุณก็ไปก่อนแล้วนะครับชายเย็นนี่บอกเลย ร้านเบียร์สุริยานีมาเรียนีเย่แว่มาเรียนีโรตี <laughs> เอ้ยว่าไปมันข้ามไปก่อนเพื่อนๆนะครับนะครับเราจะแจกแมส5รางวัล นะครับ5รางวัลเพียงแค่คุณนะครับช่วยแชร์ให้เราแล้วก็มีแคปชั่นที่มันโดนใจเราที่สบายใจแล้วก็นี่5รางวัลนะแล้วก็มีพวงกุญแจอีกนะครับซึ่งได้รับการสนับสนุนจากสสมและสสสด้วย5รางวัลเช่นเดียวกันบอกได้เลยคำเดียวจัดส่งฟรีจัดส่งฟรีเราจะส่งฟรีทั่วประเทศยกเว้นต่างประเทศ <laughs> <laughs> โอเค วันนี้เราเลิกกันแค่นี้แล้วกันแล้วก็ไปติดตามใน EP หน้านะครับ เพื่อนๆพี่น้อง อย่าลืมนะครับผม คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดหัวใจให้กับนนน้อย Channel เด็กไทยพาเที่ยว ชุบชุบปีบ๊ายบาย